คลิปนี้บทที่สิบและบทที่สิบเอ็ด บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสกัญจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพ เมตังกโรธะ มนุสิยา ปชายะทิวาจะรัตโตจะหะรันติ เยภลิงตัสมาหิเนระคะทะอปปมัตตา ยังกินจิ วิตตังอิทะวา ปุรังวา สักเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคัง อมตังปณีตัง ชะทัชชะคา สักกยะมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิ กินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโท ปริวันนยีสุจิง ธรรมาธิมา นันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคะลาอัฏฐสตังปัสสทา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เต ทักขิเนยาสุภทัสสะสาวกาเอเตสุ ทินนานิ ทินนานิมหันพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัตเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอะมะตัง วิไคหะลัฏฐา มุทา นิพุติง พุชฌมานา อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทะขีโลปะทะวิง สิโตสิยา จตุภิวาเตภิ อสัมปะกัมปิโย ตถูปะมังสัปปุริสัง วะทามิโยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อะริยะสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิเตโหตุ ภุสัปปะมัตตา นะเต ภะวัง อัฏฐมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สหวัสสะ ทัสสะนาสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิยะทัตถิกิญจิ จตูหะปา เยหิจะวิปะมุตโต ชะ จาภิธานานิ อะภัพโพ กาตุง อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ กิญจาปิโส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายะทุยุทะ เจตะสาวา อัพภัพโพ โสตัสสะ ปะฏิจฉทายะ อัพภัพพตาทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วะนะปะคุมเพ พะยา ผุสสิตะเค ขิมหานะมาเส ปะฐะมะสมิง คิมเห ตะทูปะมัง ธัมมะวะรัง อเทสยิ นิพพาคะ นะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิพุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อเทสยิ อิทัมปิพุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัจจะ วิรัตตจิตตา ยะติภะเก ภะวิสมิง เตขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวะมนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริตร บทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง คลิปถัดไปบทที่สิบสอง